ตอนที่หนึ่งร้อยสาม ซื้อคัมภีร์ลับ แถมสุราเหลือง หลังจากสีเฟิ่งเหนียนพุ่งตัวออกจากวังวนขนาดใหญ่ในพายุหมุนแล้ว ก็ร้องตะโกนเสียงดังว่า หนึ่งกระบี่ทะยานลิ่ว อาศัยแรงเหวี่ยง ปีนป่ายขึ้นไปกลางฟ้าถึงจุดสูงสุด แล้วนั่งขัดสมาธิ ดูคล้ายมนุษย์เทวานั่งนิ่งประตูสวรรค์ ทัศนาเมฆเอ่อท้นและลดระดับอาจเรียกว่าเป็นฉากที่อิสระเสรีที่สุดในแดนโลกา สีเฟิ่งเหนียนเงยหน้ามองเมฆาสมุทรอวนตลบท้นท่วมไกลสุดลูกหูลูกตา หลังจากจิตใจฮึกเหิมผ่านพ้น ร่างก็ล่วงดิ่งวูบ ทะลุผ่านชั้นเมฆเหลืองทอง เพียงไม่กี่ลมหายใจ พายุหมุนเคลื่อนไปไกลครึ่งลี้ สีเฟิ่งเหนียนไม่วางมาดพุทธะอีก จิตใจมุ่งไปยังที่หมาย อุสาอมฤตทะยานซวบออกจากปลายแขนเสื้อ เขากางแขนขาออก ปลายเท้าแตะแผ่วเบาบนกระบี่เหินเพื่อลดทอนความเร็วในการล่วงดิ่ง หากสำแดงกระบี่เหินเล่มอื่นที่ต้องชักนำด้วยกระแสปราณ เมื่อกระแสปราณขาดตอน คงดิ่งวูบรุนแรงไม่อาจต้านทาน เมื่ออยู่สูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งร้อยจัง เขาชักกระบี่ชุนชิวออกกวัดแกว่งกระบี่ก่อเกิดลม สูงจากพื้นห้าสิบจัง กระบี่เหินสิบเอ็ดเล่มทะยานออกพร้อมเพรียง เรียงตัวเป็นขั้นบันไดกลางอากาศ เขาก้าวย่างบนตัวกระบี่ ขณะเดียวกัน ต้าหวงถิงแผ่ซ่านกระแสปราณเต็มเปี่ยมกระตุ้นทั้งร่าง ผ้ารัดผมและสองแขนเสื้อพลิ้วไหว มีท่าทีแห่งเทพเซียนอย่างแท้จริง ความอัศจรรย์ของต้าหวงถิงอยู่ที่หนึ่งเมล็ดพันธุ์พอปลูกลงก็งอกงามเต็มคลังเสบียง ทันทีที่ลมปราณขาดตอนพลันบังเกิดลมปราณใหม่ ทำให้เขาสำแดงกระบี่ชุนชิวได้ ยอดฝีมือเขตขั้นวัชระทั่วไป หากร่วงตกลงเช่นนี้ คาดว่าหากไม่ตายก็คงกระแทกพื้นยุบเป็นหลุมใหญ่ กระแทกจนบาดเจ็บภายใน ในระยะสิบจังสีเฟิ่งเหนียนสำแดงทักษะสิ้น พยายามโคจรกระแสปราณขณะเหยียบพื้น งอเข่าเพื่อลดแรงกระแทก ฝุ่นธุลีลอยฟุ้ง สีเฟิ่งเหนียนที่ยังสะพายตะกร้าตำรา กลิ้งตัวออกจากฝุ่นผงที่กระเซ็นเข้าใส่ออกอย่างอเนจอนาถ เงยหน้ามองทะเลเมฆบนฟ้า โลกมนุษย์และสวรรค์ หายใจเข้าออกหลายครั้งแล้ว กระแสปราณเต็มเปี่ยม เขาวิ่งตะบึงโถมพุ่งเข้าไปในพายุหมุนอีกครั้ง ใช้กระบี่ชุนชิวผ่าเปิดช่อง แทรกตัวเข้าไป ใช้กระบี่เฉือนฟันเศษหินนับไม่ถ้วน เหยียบเศษหินขึ้นไป ย่ำอากาศลอยล่อง แล้วพุ่งตัวออกจากพายุหมุนดำมืดทะมึนอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้วางมาดเซียนทัศนาที่ไกลและค้างร่างเหนือเมฆาสมุทร จงใจทู่หน้าเปลี่ยนถ่ายกระแสปราณหนึ่งครั้ง ร่างถูกดูดเข้าวังบนพายุหมุน กระบี่ชุนชิวฟันสะบั้นด้วยรูปแบบทะยานเลี้ยวไม่หยุด คราวนี้เฉือนฟันลงเบื้องล่าง จอมมารลั่วหยางพบพุทธสังหารพุทธะ เติ้งไท่เอ๋อกล่าวว่า มัคคากระบี่ของหลี่ฉุนกังก็คือ พบสายทานผ่าสายทาน พบภูผาบุกเบิกภูผา เขาไม่เชื่อว่าตนเองจะสะบั้นพายุหมุนไร้รากสายนี้ไม่ได้ ขึ้นด้านบนไปตามสถานการณ์ แม้ก้อนหินขนาดใหญ่ลอยหมุนดีดใส่ แต่ส่วนมากคาดเดาแนวทางได้ เฉือนฟันลงไปเบื้องล่าง เสียงดังเคล้งคลาง หินก้อนใหญ่คล้ายกิ้งหมุนบนจานหยก กลายเป็นอาวุธลับรุนแรงจำนวนเหนือคณานับ เคราะห์ดี สีเฟิ่งเหนียนเคยผ่านหยาดพิรุณพิฆาตจากการควบคุมของเซียซ่งกวนนักพิญหญิงตาบอดมาก่อน ดำเนินอย่างยากลำบากมาถึงช่วงกลางพายุ พ่องถ่ายกระแสปราณหลายครั้ง ยังคงต้านทานไม่ค่อยได้ จึงกัดฟันยืนหยัดสักครู่ สุดท้ายไม่นำชีวิตไปล้อเล่นอีก หมุนตัวลอยขึ้นไปตามกระแส กระโดดออกจากปากพายุหมุน แล้วกระโดดกลับเข้าไปอีก คราวนี้เหมือนเผชิญหน้าการโจมตีของทหารม้าห้าร้อยนายนอกประตูเมืองตนหวงอีกครั้ง ระหว่างนั้น ถูกเฉือนบาดเจ็บจนเลือดซิบไปทางร่าง เคราะห์ดีครั้งที่สามกระโดดออกจากพายุหมุนยังหล่อเลี้ยงกระบี่ได้ ในเมื่อเสียโลหิตไม่น้อย ก็อย่าให้สิ้นเปลือง แสวงหาความสำราญจากความยากลำบาก ถึงตรงนี้ก็น่าสรรเสริญยินดีแล้ว สีเฟิ่งเหนียนเคลื่อนไปพร้อมพายุหมุนมุ่งทางเหนือทั้งอย่างนี้ คนอื่นโดยสารม้านั่งเรือ แต่เคลื่อนไปพร้อมพายุหมุนอย่างสีเฟิ่งเหนียน ไม่ทราบนับได้หรือไม่ ว่าในอดีตไม่เคยปรากฏ ในอนาคตก็ไม่เกิดขึ้น ทว่าหลังจากเข้ามาในเปยมังแล้ว ที่เมืองเฟยหู เคยได้ยินว่าฉีหลินเจินเหลินแห่งนิกายเต้าเต๋อย่ำหนึ่งใบอ้อข้ามสามสิบยอดเขา ส่วนทั่วป่าผูซ่า สร้างวีรกรรมเหยียบวานลอยสมุทร เทียบกับสองคนนี้ สีเฟิ่งเหนียนก็ห่างไกลไม่มากแล้ว สรรพสิ่งล้วนมีเกิดมีดับ หลังจากหล่อเลี้ยงกระบี่เหินหกเล่มแล้ว เขาพลันจับสังเกตได้ว่า พายุหมุนเริ่มอ่อนแรง ไร้สภาวะดังทะลุป้องภัยเหมือนในตอนแรก จึงเริ่มหนึ่งกระบี่ทะยานลิ้ว สะบั้นผนังพายุหมุนไม่หยุด เร่งความเร็วในการพังทลายของงวงลม สุดท้ายก็กระโดดออกจากพายุหมุน เขาพยายามดีดร่างขึ้นไปยืนเหนือทะเลเมฆ มองดวงตะวันยามสนธยาลับฟ้าทางทิศประจิม เมฆหมอกซ่านแสงม่วง ปรากฏไอม่วงลอยวนเป็นเกลียวงดงามตะการตา เขาดังลุ่มหลงมัวเมา ชั่ววินาทีนั้น ความคิดผ่านวาบเข้ามาในห้วงสมอง นางที่ควบคุมกระบี่เหินเคยเห็นทัศนียภาพเช่นนี้หรือไม่ กลับสู่โลกมนุษย์ ร่วงตกถึงพื้นอย่างไร้อุปสรรค เขากำลังจมในภวังค์ความคิดเมื่อครู่ จู่ๆ ก็ถูกคนถีบหน้าขมำอย่างสุนัขกินอาจม แม้รู้ตัวแต่ยังคงหลบเลี่ยงการลอบโจมตีไม่พ้น ดีที่ถีบนั้นไม่มีเจตนาสังหาร เขาล้มขมำ ถลาห่างไปไกลระยะหนึ่ง เสื้อผ้าบนร่างขาดวิ่นโดยสิ้นเชิงแล้ว หลังลุกขึ้นก็หันกลับไปมอง เป็นคนคนหน้าที่ในชาตินี้เขาไม่อยากพบมากที่สุด หวงเป่าจวงอีกคนหนึ่ง ลั่วหยาง ท่ามกลางแสงสนธยา บนทะเลทราย ชุดขาวทั้งร่างสะบัดพลิ้ว สีเฟิ่งเหนียนปวดกระบาล เผชิญหน้ากับทั่วป่าชนสนและนักพินหญิงตาบอดยังไม่ยากรับมือเท่านี้ ฝืนสะกดกั้นความหนาวสะท้านในใจไม่ถอยหนี มิใช่ว่าตระหนักรู้แบบทะยานลิ่วแล้วไม่ยี่หร่าความตาย แต่หนึ่งถีบนั้นแฝงความในว่า เขาไม่ต้องกังวลว่าจะต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซน เป็นดังคาด จอมมารลั่วหยางเปิดประตูเห็นภูผา เอ่ยกล่าวตามตรง เจ้าตามข้าไปดินแดนน้ำแข็งสักเที่ยว ข้าสังหารทั่วป่าผูซ่า สมบัติตกเป็นของเจ้า สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้าโดยไม่ลังเล เอ่ยว่า ตกลง หากไม่ตอบตกลง สิบมีสิบส่วนก็คือคำว่าตาย สถานการณ์บีบคั้นไม่ให้สีเฟิ่งเหนียนตบหน้าบวมวางมาดเป็นวีรบุรุษ ขอเพียงพญายมผู้นี้ ไม่ให้เขาใช้กระบี่ชุนชิวปาดคอ เขาย่อมรับปากแต่โดยดีทั้งสิ้น ลั่วหยาง เด่นชัดว่าพอใจท่าทีเปิดเผยตรงไปตรงมาของสีเฟิ่งเหนียน หมุนตัวเดินนำหน้าไปก่อน สีเฟิ่งเหนียนเดินตามหลังนาง รักษาระยะห่างสิบจัง เพื่อรับประกันว่าหากนางคิดสังหารคนโดยไม่มีสาเหตุ เขาย่อมไม่ถึงขั้นถูกโจมตีจนหมดท่า ดีชั่วยังได้ประลองกันบ้าง เพ่งตามองเงาหลังของร่างสูงโปร่ง นางสวมชุดคลุมขาวที่ใช้ได้ทั้งชายหญิง เป็นไม้ปักมวยผม หากไม่เคยเห็นใบหน้าของหวงเป่าจวงแห่งสำนักหมากกระบี่คีตะในระยะใกล้มาก่อน เมื่อเห็นนางในเมืองตนห่วง สีเฟิ่งเหนียนคงไม่คิดว่านางเป็นสตรี รังสีข้าฟันของนางหนักหน่วง ห้าวหาญองอาจไม่สามัญ อย่างมากก็คิดว่านางเป็นบุรุษคล้ายสตรี ถือกำเนิดมาร่ำรวยสูงศักดิ์เหมือนที่หมอดูทำนายดวงชะตามักพูดกัน ตอนปลอมเป็นหมอดูหลอกเงินขณะตะเวนหาประสบการณ์ สีเฟิ่งเหนียนมักยิ้มแย้มยกยอบุรุษหน้าตาไม่น่าดูชมว่า รูปลักษณ์ไม่สามัญ ขนใต้ลักเหนือ ย่อมมั่งมีสูงศักดิ์เป็นแน่ ตอนนั้นต้องต่อท้ายอีกประโยค ขึ้นต้นด้วยคำว่าแต่ หากไม่ทำเช่นนี้ ก็หลอกให้ล้วงเงินจากกระเป๋าออกมาไม่ได้ ลำบากมาเพียงพอถึงสามปี ได้หลักเหตุผลออกมาเรื่องหนึ่ง เรียกง่ายๆว่าสองความยาก ความยากแรกคือ ให้ภรรยาผู้อื่นขึ้นเตียงของตน ความยากที่สองคือ ให้เงินในกระเป๋าผู้อื่นเข้ามาอยู่ในกระเป๋าตน แต่สำหรับลั่วหยางที่เคราะห์ร้ายถูกเติ้งไท่เอ๋อทำลายมกมังกร สีเฟิ่งเหนียนไม่มีความคิดหาเศษหาเลยหรือเอาเปรียบแม้แต่น้อย นางผ่อนฝีเท้าลง ระยะห่างสิบจั้งกลายเป็นเก้าจั้ง สีเฟิ่งเหนียนทิ้งระยะกลับไปเป็นสิบจั้งอย่างเงียบๆ เมื่อกลายเป็นเก้าจั้งอีกครั้ง สีเฟิ่งเหนียนก็ไม่กระทำเกินจำเป็นแล้ว ปล่อยให้นางค่อยๆดึงระยะใกล้เป็นสามจั้ง สตรีผู้นี้บทขยี้เปยมัง สุดท้ายเบียดตัวเองเข้ามาอยู่ในสิบอันดับต้นแห่งทำเนียบบู เอาชนะหงจิ้งเหยียนก็กลายเป็นอันดับสี่แห่งใต้ล่า ต่อสู้ครั้งที่สามพ่ายแพ้แก่เติ้งไท่เอ๋อ หยุดชะงักที่อันดับสี่ ในเมื่อนางตัดสินใจไปต่อกรกับทั่วป่าผูซา คาดว่าในการต่อสู้กับเติ้งไท่เอ๋อถึงขั้นทำลายเมืองพังพินาศน่าจะไม่ได้ออกแรงสุดกำลัง เพราะใช้เพียงกระบี่จากหยาดพิรุณต่อกรกับกระบี่ของเติ้งไท่เอ๋อ ก่อนการต่อสู้ครั้งนี้ ใต้ฟ้าต่างล่วงรู้ว่า จอมมารลั่วหยางสังหารคนดังเด็ดหญ้า ไม่เคยเห็นนางใช้กระบี่ เพียงคิดก็รู้ได้ ว่าสิ่งที่น่ากลัวของนางไม่ใช่อยู่ที่อันดับในทำเนียบ แต่อยู่ที่ความอ่อนเยาว์และความรุดหน้า เด่นชัดว่านางเดินบนหนทางเดียวกับหวังเซียนจือและทั่วป่าผูซา ใช้การศึกหล่อเลี้ยงการสัปยุทธ์ ลั่วหยางที่หันหลังให้สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงเรียบ เจ้าจะไปสุสานก้าวมือกระบี่สกุลอูหรือ สีเฟิ่งเหนียนตอบเสียงเบา ไม่ผิด ลั่วหยางเอ่ยเสียงเรียบ เช่นนั้น อีกยี่สิบวันให้หลัง ค่อยพบกันที่เมืองตาเอ๋อแห่งเป่าผิงโจ กล่าวจบนางก็ฉลับร่างจากไป สีเฟิ่งเหนียนได้พบลั่วหยาง อีกทั้งยังนัดกันอีก บัดนี้หัวใจดังถูกกดทับด้วยก้อนหิน ยืนนิ่งกับที่ มองเงาหลังที่จากไปอย่างสง่างาม สีหน้าเขาอึมครึม ก่อนถอนหายใจเฮือก ระหว่างทางไปสุสานก้าวมือกระบี่สกุลอู่ไพร่พบจอมมารเข้าเสียก่อน ช่างเคราะห์ร้ายถึงที่สุด ต่อไปได้แต่วิงวอนอย่าให้โชคร้ายต่อเนื่อง ความคิดนี้เพียงวาบขึ้น สีเฟื่องเหนียนที่ปากอัปมงคลไปแล้วครั้งหนึ่งในเมืองตนหวง ถึงกับตบปากตนเองอย่างแรง ปลดตะกร้าตำราลง ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า เดินทางไปยังซีเหอโจว ที่เมืองตนหวง หงสูเล่าสภาพของสุสานก้าวมือกระบี่สกุลอูให้ฟังแล้ว สองร้อยปีก่อน มือกระบี่แหลมคมของสุสานกระบี่สกุลอูดาหน้าออกสิ้น หลังจากสร้างวีรกรรมที่แทบเรียกได้ว่าหยกหินเผารวมแล้ว เปยหมั่งกลับไม่อับอายพานโกรธ ระบายโทสะใส่ซากศพของมือกระบี่สกุลอู ในทางตรงกันข้าม ยังฝังศพมือกระบี่สกุลอูอย่างสมเกียรติ มือกระบี่ที่รบจนตัวตายมีสุสาน ป้ายสุสาน และกระบี่เหลือทิ้งไว้ องครักษ์กระบี่ที่ไม่ได้ติดตามมาด้วยในตอนนั้น ต่างทยอยเดินทางเข้าสู่เปยมัง สร้างกระท่อมเฝ้าสุสานอยู่ที่นั่นจนแก่ชรา กองทหารม้าเปยมังที่ส่งมาปักหลักรักษาการบริเวณสมรภูมิ ก็ไม่เคยทำอันตรายองครักษ์กระบี่ หลังจากองครักษ์กระบี่เสียชีวิต ยังคงมีรุ่นหลังคอยจัดการดูแลสุสาน เหล่านี้แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดกับพฤติกรรมของจงหยวน ที่อยู่ดีไม่ว่าดี ก็ขุดสุสานลากศพศัตรูขึ้นมาเฆี่ยนตี ชนชั้นปัญญาชนเลื่องชื่อของจงหยวน เมื่อสนทนาถึงประเพณีวัฒนธรรมของสองราชวงศ์ เอ่ยเพียงว่าพวกป่าเถื่อนทางเหนือดื่มเลือดเขมือบคนทั้งเป็น เสื่อมทรามหยาบกระด้าง ต่างหลีกเลี่ยงหัวข้อนี้อย่างคล้ายตั้งใจไม่ตั้งใจ มาถึงจุดหมายในซีเหอโจว ถึงกับทราบว่า สุสานตั้งอยู่ในแอ่งกระทะ มีรัศมีสามสี่ลี้ ที่ทำให้เขาร่ำไม่ออกหัวร่อไม่ได้ก็คือ สี่ทิศรอบด้านแอ่งกระทะ เป็นแผงสุราแผงชาแผงผลไม้ธัญพืชคอยขายให้ผู้ฝึกกระบี่ ซึ่งเดินทางมาที่นี่อย่างต่อเนื่องด้วยแรงศรัทธา แผงแทบจะติดติดกันทีเดียว ไม่ว่าขายสิ่งใด ก็ต้องวางคัมภีร์เคล็ดลับกองเป็นตั้งบนแผงโดยไม่มีข้อยกเว้น คัมภีร์ลับที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์กระบี่สกลอูมีมากที่สุด ชื่อคัมภีร์แต่ละเล่มน่าสะท้านสะพรึง อย่างเก้ากระบี่เซียนสกลอู หรือสิบสุดยอดกระบวนท่าสุสานกระบี่เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีคัมภีร์เคล็ดลับอื่นๆ ส่วนมากมีคำอธิบายชื่อคัมภีร์ประกอบ เช่น สิบแปด เคล็ดลับที่หวังเซียนจือต้องศึกษาในชีวิตนี้ ข่มผู้อื่นได้เท่าใดก็เท่านั้น ส่วนมากหยาบกระด้างขอไปที ตัวอักษรไม่สวยงาม สีเฟื่องเหนียน จ่ายเศษเงินซื้อพุทราตากแห้งของดีของซีหือโจ หยิบคัมภีร์เล่มหนึ่งบนแผงขึ้นมา ตรงปกเขียนว่า พลาดเล่มนี้ไปจะเสียใจไปชั่วชีวิต ข้างๆมีตัวอักษรโยเยว่า พลังวิเศษกู่หนิว เจ้าของแผงเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างเล็กเตี้ย คิ้วโจรตาหนู เห็นการค้ามาเยือนแล้วก็รีบเอ่ยน้ำลายฝอยฟง จอมยุทธคัมภีร์ลับเล่มนี้ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง อ่านเล่มนี้แล้ว ขอเพียงขยันฝึกสักสองสามปี รับรองท่านกลายเป็นยอดฝีมือขั้นสามแน่ๆ คัมภีร์ทักษะกระบี่ที่ขายตามแผงอื่นๆ อวดโอ่จนเกินจริง ล้วนหลอกลวงผู้คน ใต้ฟ้านี้ไหนเลยมีเรื่องดี ชมมองไม่กี่ทีก็กลายเป็นเซียนกระบี่ แต่คัมภีร์ของข้าคุ้มค่าแน่นอน พลังวิเศษกูหนิวเล่มนี้ เป็นเคล็ดลับของตระกูลซวนหยวนแห่งหลีหยางทั้งนั้น อย่าเห็นว่าชื่อเสียงไม่ใคร่โด่งดัง แต่เป็นของแท้ของจริง ข้าเห็นว่าหน่วยก้านท่านเหมาะสม เพียงเห็นก็รู้ว่ามีพรสวรรค์เลิศล้ำในการฝึกยุทธ เดิมเล่มนี้ราคาหกตำลึง ข้าถือเสียว่าทำกุศล ขายให้ครึ่งราคา สามตำลึง ขอแค่สามตำลึง สีเฟื่องเหนียนกินพุทราตากแห้งไปพลาง มองเจ้าของแผงที่ยื่นมือชูสามนิ้ว ได้แต่ยิ้มยิ้ม ชายกำยำแผงข้างๆนั่งไขว่ห้างบนม้ายาว แทะเม็ดแตงพลางยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า พลังวิเศษกูเหนียวกะมัง แผงข้ามีเป็นตั้ง ขายไม่ออกทั้งนั้น อย่าว่าแต่สามตำลึง เล่มละสามสิบหวน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง คนชายท่านนี้จะเอาหรือไม่ ราคานี้ซื้อไปเช็ดก้นก็ไม่แพงหรอก เจ้าของแผงขายพุทราตากแห้งหันมากระทืบเท้าต่อว่า จางต้าเผิง แกวอนโดนเชือดเรือ ชายกำยำซัดแม่แตงใส่เต็มหน้า ลุกขึ้นแล้วงอแขน อวดกล้ามแขนเป็นลูกๆคำรามคม ซันเหลาซู ใครจะเชือดใครกันแน่ ซันเหลาสูเจ้าของแผงพุทราตากแห้งหดหัวกลับไป เบะปากด่าพึมพำ จางต้าเผิงเห็นสีเฟื่องเหนียนวางคัมภีร์เล่มนั้นลง ก็รีบเปลี่ยนมายิ้มเจิดจ้า รีบเรียกลูกค้า คุณชายเชิญทางนี้ เชิญทางนี้ ข้าจางต้าเผิง ขึ้นชื่อว่าเป็นคนซื่อสัตย์จริงใจ ทำการค้าไม่สำเร็จแต่มิตรภาพยังดำรง คัมภีร์เคล็ดลับเหล่านี้เลือกได้ตามใจชอบ ถูกใจเล่มใด ขายลดราคาให้คุณชาย สามปีต่อไปหากยังไม่สำเร็จ กลับมาชดเชยให้สองเท่า มามาชมดู กระบี่เบิกประตูสวรรค์เล่มนี้ บันทึกสุดยอดวิชาของหลี่ฉุนกัง ท่านดูปกงามวิจิตร คุณภาพกระดาษและลายมือ เด่นชัดว่าเป็นของแท้อย่างไม่ต้องสงสัย หากคุณชายหาเล่มที่เหมือนกันได้จากแถวนี้ ข้ายอมเด็ดหัวให้ท่านทำกระโถน สีเฟื่องเหนียนเดินไปหยิบคัมภีร์ขึ้น ทำท่าเปรียบเทียบกับคัมภีร์ที่วางขายตามแผงทั่วไป ต้องใช้ความคิดมากสักหน่อย คิดคิดแล้วก็ถามว่า ราคากี่เหวิน จางต้าเผิง เดิมคิดบอกราคาตำลึงสองตำลึง ได้แต่กลืนลงคอ เหลือบเห็นซันเหลาสู่แผงข้างๆคิดแก้เผ็ด จึงถลึงตาใส่เจ้าลูกเต๋านั่นจนไม่กล้าส่งเสียง ก่อนทำท่าลังเลครู่หนึ่ง แล้วฉีกยิ้ม เอ่ยเสียงเด็ดขาดว่า เก้าสิบเหวิน แผงข้าไม่มีต่อรองราคา สีเฟื่องเหนียน ตบตบถุงเงินฟีบๆที่แขวนตรงหว่างเอว ล้วงออกมาสามสิบเหรียญทองแดง เอ่ยด้วยสีหน้าเรียบเฉย มีเท่านี้ จางต้าเผิมรีบกึ่งรับกึ่งแย่งไป มิตรภาพสำคัญ มิตรภาพสำคัญ คุณชายมีใจก็พอ สามสิบเหวินก็สามสิบเหวิน จางต้าเผิงไหนเลยเป็นคนเห็นเงินแล้วตาโต สีเฟื่องเหนียนวางคัมภีร์ลงในตะกร้า จางต้าเผิงไม่ลืมเอ่ยยกยอว่า เพียงเห็นคุณชายก็รู้ว่าเป็นยอดฝีมือศาสตร์กระบี่ ความสำเร็จภายภาคหน้าไม่อาจประเมิน ต่อไปหากเป็นที่สถานตะลึงของผู้คน อย่าลืมกล่าวถึงความดีของคัมภีร์เล่มนี้จากแผงจางต้าเผิง สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้าเอ่ยว่า แน่นอนแน่นอน จางต้าเผิงเห็นเขาหมุนตัวจะจากไป รีบกำเม็ดแตงจากชามให้หนึ่งกำยิ้มเอ่ยว่า คุณชายอย่ารังเกียจแทะนี่ค่าเวลา แทะไปเดินไป ไม่แน่อาจเก็บตกของดีได้อีกหลายเล่ม บริเวณสุสานถูกล้อมรั้วกั้นไว้ แผงขายของตั้งเลียบไปตามรั้วกั้น สีเฟิ่งเหนียนเดินเชื่องช้าไปครึ่งทาง ไม่พบผู้เก่งกาจพิสดารอันใด แต่มองเห็นชายชราผู้หนึ่ง นั่งอยู่ตรงซอกระหว่างสองแผง ตรงหน้ากลางผ้าผืนหนึ่ง บนผ้าวางคัมภีร์ไม่กี่เล่ม คาดว่าการค้าซบเซามาหลายปี ชายชรานั่งสับประงกอยู่ แผงข้างหนึ่งขายสุรา อีกแผงขายชา การค้านับว่าพอไปได้ ต่างมีลูกค้านั่งอยู่สามสี่โต๊ะ สีเฟื่องเหนียนเห็นโต๊ะตัวหนึ่งมีคู่หนุ่มสาวนั่งอยู่ ท่าทางนับว่าโดดเด่นเหนือผู้ใดในแอ่งกระทะแห่งนี้ จึงเดินไปถามด้วยรอยยิ้มว่าจะร่วมโต๊ะด้วยได้หรือไม่ บุรุษสวมชุดแพรต่วนขมวดคิ้ว คิดปฏิเสธ แต่สตรีที่นับว่าหน้าตาหมดจด ปักปิ่นทอง กดบนหลังมือบุรุษผู้นั้นไว้ เอ่ยเสียงอ่อนโยนว่า คุณชายเชิญตามสบาย สีเฟิ่งเหนียนกวักมือเรียกเจ้าของแผงมาสอบถามราคาสุรา ที่นี่ไม่ขายทั้งไห คิดตามน้ำหนักและคิดเป็นชาม เป็นสุราชั้นเลวหยาบกระด้างไม่อาจออกหน้าออกตา แก้กระหายพอไหว คิดดื่มให้เมามายนั้นยาก สีเฟิ่งเหนียนสั่งสุราจากเมืองซิ่งฮา หันหลังให้ชายหญิงคู่นั้น ค้อมเอวเพ่งมองคัมภีร์ไม่กี่เล่มที่วางบนผืนผ้าตรงหน้าชายชรายากจน ไม่มีสิ่งใดพิสดาร ไม่นับว่าแปลกใหม่ บุรุษสีหน้าท่าทางเย่อหยิ่งที่นั่งตรงกันข้ามเห็นภาพนี้เข้า ก็มองอย่างดูแคลน ยกยิ้มมุมปากอย่างเยาะหยัน เจ้าของแผงยกกากสุราราคาถูกออกมาหนึ่งชาม เตะชายชราเบาๆอย่างหวังดี เอ่ยเตือนว่า ดูการค้าหน่อย ชายชราที่สับประงกตื่นขึ้น แววตาขุ่นมัว เห็นลูกค้าแผงสุรากำลังค้อมเอวมองคัมภีร์ไม่กี่เล่มนั้น ก็รีบฉีกยิ้ม ยิ้มครั้งนี้ เผยให้เห็นฟันหน้าหลอหน้าตลกขบขัน บุรุษที่นั่งตรงกันข้ามแค่นหัวร่อเยาะ สตรีท่าทางเรียบร้อยเม้มปาก หัวร่อเสียงเบา สีเฟื่องเหนียนยกสุราหนึ่งชาม ลุกจากม้ายาว นั่งยองตรงหน้าผ้าที่ปูไม่อาจเรียกว่าแผงขายของ ยิ้มบางเอ่ยถามว่า หลายเล่มนี้ขายเท่าใด ชายชราเกาศีรษะที่มีแต่ผมสีขาวเทาดังแกลกๆ ยิ้มซื่อๆเอ่ยว่า คุณชายดูเอาเถอะ กี่หวนก็ได้ ถึงอย่างไรก็ของปลอมทั้งนั้น สีเฟิ่งเหนียนล้วงหกเจ็ดเหรียญสุดท้ายจากถุงเงินส่งให้ชายชราฟันหน้าหล่อ ฝ่ายหลังก็ไม่ถือสาว่าขายราคาต่ำไป ยิ้มแล้วรับเงินไว้ วางคัมภีร์สี่ห้าเล่มซ้อนกัน ยกด้วยสองมือมอบให้คุณชายตรงหน้า บุรุษโต๊ะเดียวกัน เห็นสีเฟิ่งเหนียนจ่ายเงินอย่างตระหนี่เช่นนี้ ยิ่งมองดูด้วยสายตาดูแคลนเพิ่มขึ้น สตรีนางนั้นก็รู้สึกว่าหน้าตาบัณฑิตหนุ่มสามัญไปหน่อย ดื่มสุราได้กึ่งหนึ่ง ก็ออกจากแผงสุราไปพร้อมบุรุษผู้นั้น สีเฟิ่งเหนียนกลับมานั่งที่โต๊ะ เปิดตะกร้าตำรา วางคัมภีร์ลงไป จัดอย่างระวัง เบิกบานราวเก็บสมบัติล้ำค่าได้ กวักมือเรียกเจ้าของแผงสุรา ยิ้มเอ่ยว่า เฒ่าแก่ มีสุราเหลืองอย่างดีหรือไม่ ราคาแพงหน่อยก็ไม่เป็นไร นำมาสองชาม เฒ่าแก่ยิ้มหน้าบาน กุลีกุจอตอบว่า มีขอรับ มีขอรับ นำมาให้คุณชายสองชาม สีเฟิ่งเหนียนรออยู่ครู่หนึ่ง รับสุราเหลืองสองชามจากมือเฒ่าแก่ นั่งยองตรงหน้าชายชราฟันหน้าหลออีกครั้ง ยื่นให้เขาหนึ่งชาม เอ่ยด้วยสำเนียงตรงเยี่ย ถามยิ้มยิ้มว่า ฟังจากสำเนียง ผู้เฒ่าเป็นคนตรงเยี่ยหรือ เดิมที ชายชราไม่กล้ารับชามสุราไป แต่พอได้ยินสำเนียงที่คุ้นเคยถึงรับไป เอ่ยอย่างแปลกใจและคนยินดี ก็ไม่ใช่หรอกหรือ สีเฟิ่งเหนียนวางชามสุราลง หยิบคัมภีร์เล่มหนึ่งที่แอบสอดตั๋วเงินห้าสิบตำลึงไว้ นั่งขัดสมาธิตรงกันข้ามชายชรา ยิ้มเล็กน้อย เอ่ยว่า ผู้เฒ่าเหลือไว้หนึ่งเล่มก็แล้วกัน ชายชราไม่เกรงใจ ยิ้มพลางเก็บไป คิดในใจว่าคุณชายหล่อเหลาผู้นี้ ช่างเป็นคนประเสริฐโดยแท้ ผู้คนผ่านมาผ่านไป เสียงตะโกนโวกเวก ชายชราและบุรุษหนุ่มนั่งตรงกันข้ามกัน ไม่ได้สนทนาอันใด เพียงแต่ยกชามสุราดื่มอย่างเชื่องช้า หลังดื่มแล้วเสร็จ สีเฟิ่งเหนียนจ่ายค่าสุรา สะพายตะกร้าแล้วจากไป ชายชราขายคัมภีร์อารมณ์ดียิ่ง เปล่งเสียงในลำคอเป็นท่วงทำนอง ใช้นิ้วแตะน้ำลายแล้วพลิกเปิดคัมภีร์ พลันเบิกตาโพลง ตั๋วเงินหรือ ชายชราฟันหน้าหลออ้าปากหวอ มองเงาหลังของบุรุษแบกตะกร้าตำรา รีบประกบปิดคัมภีร์ลับ รู้สึกอัศจรรย์ไม่อาจบรรยาย วันนี้ สีเฟิ่งเหนียนอยู่ใกล้สุสานเก้ามือกระบี่สกุลอูอย่างยิ่ง แต่ไม่เข้าไป
岁月催人老。